จากเอกลักษณ์และความเป็นอยู่ของชุมชนมุสลิมบางกอกน้อย ผมเองภาคภูมิใจและอยากที่จะให้วัฒนธรรมการอยู่ร่วมกันเช่นนี้คงอยู่ต่อไปสำหรับลูกหลาน เพื่อจะสืบต่อต่อไปในอนาคต ว่าเป็นชุมชนที่มีวัฒนธรรมที่อยู่ในสังคมที่ดี มีศาสนาและรู้จักที่จะเผยแพร่ศาสนาและเกื้อกูลซึ่งกันและกัน และหวังว่าจะเป็นตัวอย่างกับชุมชนต่างๆทั่วๆไป
ชนชาวบางกอกน้อยหรือชาวแขกแพที่เราคุ้นหูกันดีทั้งด้านประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมความเป็นอยู่ โดยชาวชุมชนบางกอกน้อยนั้นมีการตั้งถิ่นฐานของสังคมแบบพหุวัฒนธรรม ซึ่งประกอบไปด้วยชาวไทย ชาวจีน และชาวมุสลิม แขกแพกับสายน้ำ ชีวิตของชาวชุมชนนี้อยู่ริมแม่น้ำลำคลองที่หล่อเลี้ยงกันมา เพราะน้ำคือที่อยู่อาศัยแหล่งอาหารและการคมนาคม
ที่ไปที่มาของแขกแพก็คือในอดีตเนี่ยก่อนที่เราจะมาอยู่ที่นี่เราอยู่ตั้งแต่สมัยกรุงสุโขทัยจนกระทั่งกรุงศรีอยุธยาในขณะนั้นเนี่ยอาศัยกันอยู่ในแพ ก็คือแพทรง แพรกบวบที่ทำเป็นอยู่บ้าน นะ ในอดีตเนี่ยผู้หลักผู้ใหญ่ได้อาศัยกันตรงนั้นทำมาค้าขายในแพ อยู่อาศัยที่แพ แล้วก็ศึกษากันที่แพ หลังจากที่กรุงศรีอยุธยาแตก เราก็ อพยพเคลื่อนย้ายมาแล้วมาร่วมกันก่อตั้งกรุงธนบุรีและมาถึงมามีกรุงรัตนโกสินทร์เราในฐานะที่เป็นแขกแพเรามีส่วนร่วมในการที่จะสร้างสรรค์ชุมชนเหล่านี้ตั้งแต่ในในอดีตมาครับ ในอดีตเนี่ยเราอยู่ฝั่งตรงข้ามฝั่งที่เราด้านหลังนี้แหละนะคือสถานีรถไฟก่อนน้อยเมื่อก่อนนี้เราล่องล่องแพมาหลังจากที่สงครามก็ ขยับแพขึ้นสู่บกพื้นที่ที่เป็นสถานีรถไฟณปัจจุบันเนี่ย นะในอดีตเราอาศัยกันอยู่นะตลอดลายคลองบางกอกน้อยขายที่นอน พอหลังจากที่เราได้ตั้งรกรากแล้วก็ได้สร้างมัสยิดกันที่นั่นปัจจุบันนี้ตรงที่สร้างโรงพยาบาลปิยราชการุณเนี่ยก็คือส่วนหนึ่งพื้นที่ของมัสยิดแต่หลังจากที่รัชกาลที่ห้าทรงมีพระราชดำริที่จะสร้างสถานีรถไฟสร้างทางรถไฟสายใต้องค์ท่านก็คงมองเห็นที่ตรงนั้นน่ะควรจะเป็นสถานีรถไฟบางกอกน้อยหรือสถานีรถไฟของกรุงธนบุรีในอดีตก็เลยขอแลกที่กับเราที่พระองค์ท่านแลกมาเดิมทีเป็นอู่เรือแล้วก็ มอบให้กับเรามาเป็นมัสยิดต่อจากนั้นเนี่ยพระองค์ท่านก็ทรง มีพระดำริที่จะสร้าง สร้างอาคารมัสยิดให้ แล้วก็พระราชทานนามว่ามัสยิดหลวงบางกอกน้อย จึงเป็นต้นเหตุของการใช้คำว่ามัสยิดหลวง มุสลิมบางกอกน้อยเนี่ยเราภูมิใจในฐานะที่เราเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะส่งเสริมในเรื่องของวิชาการศาสนาแล้ว อัตลักษณ์และความเป็นอยู่ของชุมชนมุสลิมเราเนี่ยก็ยังที่จะสอดประสานในรูปแบบของอิสลาม คือจะยืนหยัดอยู่ในเรื่องของศาสนาทำกิจวัตรร่วมกัน ประกอบอามัลอิบาดัตร่วมกัน นะเป็นชุมชนที่อาจจะในส่วนของมัสยิดเองเนี่ยเป็นชุมชนที่สนับสนุนไว้วางใจและมอบ กิจกรรมต่างๆให้มัสยิดทำเอกลักษณ์ความเป็นสังคม ของชุมชนมัสยิดบางกอกน้อย อยู่กันด้วยความเป็นพี่เป็นน้อง แล้วก็ มีศาสนา มีอิสลามเป็นหลักยึดมั่น ในเรื่องของการประกอบอาชีพต่างก็ช่วยกัน แม้กระทั่งว่า ทางมัสยิดเองเนี่ยเราตั้งกลุ่มออมทรัพย์ เพื่อที่จะสนับสนุนผู้ที่ด้อยโอกาส ให้เขาได้มีโอกาสที่จะตั้งเนื้อตั้งตัวได้ เริ่มต้นได้ ไม่ต้องไปกู้ยืมหยิบยืมเงินนอกระบบ ความเป็น สังคมก็จึงเป็นบทตกทอดสู่เยาวชนรุ่นหลังๆที่จะ ทำกิจกรรมร่วมกับมัสยิด เรามีกิจกรรมเรื่องอบรมภาคฤดูร้อน โรงเรียนอนุชนบางกอกน้อย นะตลอดจนแม้กระทั่งไอซ์สมาคม เราใช้บุคลากรภายในของเราส่วนใหญ่สำหรับเรื่องวัฒนธรรมของอาหาร ชุมชนบางกอกน้อยเนี่ยส่วนใหญ่ที่มาที่ไปเนี่ย เรามาจากแขกตุรกี นะแล้วก็ทางอิหร่าน หรือแขกแขกเปอร์เซีย เพราะงั้นส่วนใหญ่แล้ววัฒนธรรมที่เรากิน ที่เราใช้ ก็คือวัฒนธรรมที่ทางกลุ่มอาหรับใช้ อาหารเราใกล้เคียงกับของกลุ่มอาหรับ แต่มีเอกลักษณ์มีความเป็นรสไม้รสมือใช่ไหมซึ่งถูกปลูกฝังกันมาตั้งแต่ผู้หลักผู้ใหญ่ วัตถุดิบที่ใช้ในเรื่องการประกอบอาหาร เป็นวัตถุดิบที่ถูกรังสรรค์ ไม่ว่าเรื่องของขนมปังยาสุมหรืออะไรทุกสิ่งอย่างนะฮะ
และหากจะพูดถึงบางกอกน้อยสำหรับพี่น้องมุสลิมจะคุ้นหูกับค่ายเยาวชนภาคฤดูร้อนของที่นี่ ซึ่งมีความเข้มข้นทางวิชาการ และส่งเสริมให้เยาวชนปฏิบัติตัวตามหลักการอิสลาม
ในส่วนของกิจกรรมภาคฤดูร้อนนะครับก็เราก็จะ เปิดอบรมนะครับหลังจากที่เด็กๆเนี่ยปิดภาคเรียนแล้วนะครับเราก็จะรับเด็กเนี่ยในช่วง อายุ สำหรับปีนี้ก็เก้าขวบถึงสิบห้าขวบนะครับให้อยู่ประจำต่ำจากนั้นก็มีเด็กที่เดินทางไปกลับเช้ากับเย็นก็มีครับก็มีกิจกรรมของภาคฤดูร้อนเนี่ยจะเรียกว่าการตรบียะห์คือการขัดเกลาจิตใจแล้วก็อบรมเด็กๆเนี่ยนะครับเสริมความรู้ของเขาโดยเฉพาะในเรื่องของอัลกุรอานให้เขาเนี่ย ได้อ่านกุรอานคนที่อ่านไม่เป็นให้อ่านแตกตัวบ้างซูเราะห์สั้นๆได้ให้เข้าใจความหมายของอัลกุรอานนะครับจะทำยังไงให้เขาเกิด มีความรักในอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มีความรักในอัลกุรอานนะครับ เพราะฉะนั้นก็เราก็สอนในเรื่องของในหลักการศรัทธาหลักการเชื่อมั่นนะครับแล้วก็คำสอนของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในกิจวัตรต่างๆที่ท่านนบีได้ปฏิบัติไว้นะครับโดยเฉพาะดุอาต่างๆที่เด็กจะต้องนำไปใช้นะครับคือจะทำยังไงให้เด็กๆเนี่ยมีความรู้สึกว่าตัวเขาเนี่ยเป็นมุสลิมนะครับด้วยกับเป้าหมายของเราในการที่ทำอบรมภาคฤดูร้อนเนี่ยคือ ให้เด็กใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะครับให้เขามีความสำนึกในความเป็นมุสลิมนะครับเพื่อที่เด็กเนี่ยเติบโตขึ้นมาแล้วเนี่ยไม่ว่าเขาจะไปเรียนต่อที่ไหนก็ตามจะไปอยู่ใน ชุมชนที่ไหนก็ตามเนี่ยเมื่อเมื่อเขามีความรู้ในเรื่องของอิสลามแล้วก็อินชาอัลลอฮ์ครับเขาก็จะอยู่ในแนวทางที่ถูกต้องของอิสลาม
ก็รู้สึกว่าค่ายนี้ก็มีประโยชน์นะคะ แล้วก็ได้เจอเพื่อนใหม่ค่ะ เพราะว่าไม่ค่อยได้มีเพื่อน หลังละหมาดทุกเวลานะคะ ก็จะ อ่านกุรอานค่ะ แล้วก็มาเรียนที่อนุชนศึกษาค่ะ คาดหวังว่าจะได้ฝึกกุรอานมากขึ้นนะคะ
ก็สนุกดีค่ะ แล้วก็มาแสวงหาความรู้ในเรื่องของศาสนา แล้วก็เพื่อมาทำอิบาดะห์แล้วก็เพื่อใกล้ชิดกับอัลเลาะห์มากขึ้นค่ะ ได้รู้จักเพื่อนมากขึ้น แล้วก็ได้รู้จักคนที่เราไม่เคยรู้จักมาก่อนเลยค่ะ ก็สนุกดีค่ะ ตื่นมาก็จะละหมาดซุบฮีใช่ไหมคะ แล้วก็อ่านกุรอานค่ะ แล้วก็ลงมาทานข้าว แล้วก็แต่งตัวไปโรงเรียนค่ะ แล้วก็กลับมาแล้วก็ ทำกิจวัตรประจำวันเลยค่ะ
ความภาคภูมิใจของผมที่เกิดมาเนี่ยรู้สึกว่าเกิดมาแล้วเนี่ยได้เห็นทุกสิ่งทุกอย่างนะครับในความสมบูรณ์ของอิสลามที่ให้มาได้เห็นมัสยิดซึ่ง ผู้ใหญ่ได้พยายาม ทำขึ้นมาด้วยความความพยายามของเขานะครับในการรวบรวมทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้มัสยิดหลังนี้ได้ถูกสร้างขึ้นมาถึงแม้ว่า ทราบมาก่อนว่ามัสยิดหลังเนี้ย โดนระเบิดจากสงครามแต่ด้วยกับ การอีหม่านแรงอีหม่านแรงศรัทธาของผู้ใหญ่เนี่ยเขายอมทุ่มเทในทุนทรัพย์ทุกอย่างเพื่อให้มัสยิดเนี่ยเป็นศูนย์รวมของมุสลิมนะครับเติบโตขึ้นมาเห็นอิสลามสมาคมดำเนินการในเรื่องของทางด้าน วิชาการให้ความรู้ให้แก่พี่น้องในชุมชนแล้วก็พี่น้องมุสลิมทั้งประเทศเติบโตขึ้นมาเห็นโรงเรียนอนุชนบางกอกน้อยซึ่งให้ความรู้ในด้านสามัญนะครับเราคิดว่าชุมชนเนี่ยได้ให้ ได้ให้วัคซีนกับเราได้ให้ความรู้กับเราได้ให้ความรู้กับพี่น้องมุสลิมที่ได้มาแสวงหาหรือได้มา เติมแต่งในด้านสิ่งที่ดีงามต่างๆนะครับ ส่วนการมีปฏิสัมพันธ์กับต่างศาสนิกเนี่ยนะครับทางมัสยิดของเราเนี่ยในช่วงวันอีดเรามีกิจกรรม นะครับในส่วนของมุสลิมเนี่ยนะครับแต่ว่าเราก็ไม่ได้ละเว้นพี่น้องที่ คนยากคนจนมาเนี่ยเราก็ให้เราก็ไม่ได้เลือกว่าคนนี้เป็นมุสลิมคนนี้ไม่ได้เป็นมุสลิมแม้กระทั่งเมื่อเขาเดือดร้อนมานะครับเวลามีเหตุมีอะไรไปเราก็จะมีการช่วยเหลือกันแม้เราเองก็ได้รับความช่วยเหลือจากเนี่ยทางวัดดุสิตารามในเรื่องของที่จอดรถทางวัดดุสิตารามทางชุมชนชาวชุมชนเพื่อนบ้านละแวกใกล้เคียงเนี่ยก็เข้าใจในบริบทของเราเนี่ยเราก็มีความ ประสานสัมพันธ์นะครับกันอย่างดีครับระหว่างพี่น้องในชุมชนร่วมกันครับ
จากกิจกรรมต่างๆที่ชาวบางกอกน้อยนั้นยังคงอนุรักษ์และพยายามรักษาไว้ถือเป็นความสมัครสมานสามัคคีเพื่อให้ชาวบางกอกน้อยนั้นมีอัตลักษณ์ความเป็นอยู่ของชุมชนมีวิถีความเป็นอยู่ตามหลักการอิสลามและมีความสุขสงบสุขต่อไป